นี่ฮะวันนี้พามากินบุฟเฟ่ทะเลเผากินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะครับ499ฮะนี่ทั้งกุ้งทั้งปูทั้งหมึกจัดเต็มแบบนี้มีบ่อกุ้งแบบนี้ด้วยอุ้ยเติมกันสดๆข้างๆโต๊ะแบบนี้เลยเธอ
คือถ้ากินไม่อิ่มก็คีบกุ้งมาใส่เตาได้เลย
ใช่คืออันนี้คือคีบมาแล้วก็น็อกแล้วก็มาย่างตรงนี้ได้เลยนะทุกคนแปลก่ใหม่มากนี่ข้างๆโต๊ะแบบนี้เลยฮะแล้วก็น็อกเลย
ใช
เลือกตัวไหนก็คีบเอา <laughs> บ่อยาวขนาดนี้ <laughs> บ่อคือใหญ่มาก นี่ฮะโอ้ยนี่ตักเข้าไปฮะโอ้ย
กุ้งดูอุ้ย
เพิ่งน็อกมาเพิ่งน็อกมาเธอมันยังดิ้นอยู่นิดนึง นี่ฮะสดๆเป็นๆแบบนี้เลยนะครับมีให้เลือกเยอะมากนะฮะหมึกกุ้งปูหอยทุกอย่างที่เห็นอยู่คือกินได้ไม่จำกัดเวลาเลยเนาะ
ใช่คนละ499แบบไม่จำกัดเวลาเลยเธอ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านโคตรทะเลนะครับซีฟู้ดบุฟเฟ่นะฮะอยู่ที่สุขุมวิท70แถวบางนานะครับใกล้ๆ BTS อุดมสุขนะทุกคนทุกโต๊ะก็คือจะมีเป็นบ่อกุ้งบ่อปูอยู่ข้างๆโต๊ะแบบนี้เลยฮะทุกคนนี่บรรยากาศดีมาก
ก็คือคีบตรงนี้น็อกตรงนี้แล้วก็ย่างตรงนี้กินตรงนี้เลยทุกคน
บ่ออยู่ข้างๆมือเลยเธอดูดีเห็นไหมอันนั้นจะเป็นกุ้งหมดเลยนะแต่บ่อปูก็มีนะ
ใช่ ใช่บ่อปูจะอยู่ข้างใน
นี่ฮะนี่จะเป็นโซนลายอาหารนะครับจะมีบริการน็อกไว้ให้แล้วด้วยนะจะมีเป็นกุ้งขาวกุ้งแม่น้ำนะครับแล้วก็จะมีปูม้าปูเนื้อปูไข่ก็คือตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยหมึกที่น้องแจ่มจักอยู่จะเป็นหมึกหอมเนาะ
ใช่
แล้วก็จะเป็นหมึกกล้วยนะครับหอยแครงหอยหวานนะครับนี่เป็นกุ้งชีสแบบนี้เอาไปย่างเนาะเธอทีเด็ดเลย
ใช่แบบร้อนๆชีสยืดๆ
ใช่นี่ฮะแล้วก็จะเป็นกั้งนะครับปลาแซลมอนดูดิเธอชิ้นใหญ่มาก
ใครที่ชอบกินปลาแซลมอนนี่คือมาแบบใหญ่ๆเลยอ่ะ
มา ใช่แล้วก็จะมีเป็นแบบบาร์บีคิวหมูบาร์บีคิวไก่เป็นเนื้อปลาดอลลี่นะครับเป็นหมูแล้วก็หมึกกรอบเนาะทีเด็ดอยู่ที่ตรงนี้เลยฮะอันนี้จะเป็นปูดองนะครับราดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้พร้อมเป็นภูเขาไฟเลยเธอมากองใหญ่มาก
ภูเขาไฟปูม้า
ใช่แล้วก็จะเป็นแบบว่าดองมาให้ดองซีอิ๊วอะไรแบบนี้นะเป็นปูม้าเป็นกุ้งนะครับแล้วก็เป็นปลาแซลมอนเนาะ
ใช่
ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี่คือยังไม่หมดนะแต่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ทุกอย่างเลยสามารถตักกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาด้วยนี่ฮะให้ดูเบื้องหลังนะครับวันหนึ่งเขาใช้ปูหลายกระบะแบบนี้เลยนะครับลูกค้าก็เยอะมากปูทุกตัวก็จะเป็นปูเป็นๆดิ้นๆอยู่นะเขามาตัดเชือกแล้วเดี๋ยวเขาจะไปหย่อนลงในบ่อนะครับนี่ปูทุกตัวเป็นๆแบบนี้เลยมาคัดไซส์นะครับมีหลายกระบะมากครับทุกคนอุ้ยเป็นๆมันสู้มันสู้คือเนี้ยถ้าตะปิ้งใหญ่ๆแบบนี้ฮะสีดำๆข้างหลังเนี่ยจะมีไข่เยอะเป็นตัวเมียนะฮะถ้าเป็นตัวผู้ก็จะตะปิ้งเล็กหน่อยเดี๋ยวให้ดู นี่ตะปิ้งเล็กๆแบบนี้ข้างหลังเนี่ยตรงสามเหลี่ยมเนี่ยตรงปลายนี่นะฮะอันนี้จะเป็นตัวผู้นะทุกคนอันนี้พี่เขาก็คัดมาเสร็จแล้วนะทุกคนมาเทแบบนี้เลยโอ้โห อันนี้คือรอคลิปอยู่เลย
เธอคือมาแบบสดๆเลยเนี่ยดูกล้ามเขา
เป็นๆเลยทุกตัวก็ยังดิ้นๆอยู่แบบนี้เลยนะครับใครชอบที่เป็นแบบตะปิ้งใหญ่ๆก็ชอบไข่ก็เลือกตัวเมียเอาเนาะ
ใช่อันนี้คือเลือกเอาได้เลยอยากได้ตัวไหนเนี่ย
ตัวเนื้อๆหน่อยก็ตะปิ้งเล็กเนาะ
ใช่นี่ดูหอยนางรมเธอคือตัวใหญ่กว่าช้อนอีกให้เทียบกับช้อนดู
โอ้ตัวใหญ่ๆแบบนี้อันนี้อยู่ในบุฟเฟ่นะ
ใช
แล้วเครื่องเคียง่เขาก็มีให้หมดเลยนะเป็นพริกเผาน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่
หอมเจียวเนาะ
เราไปเลือกตักเองได้เลย
นี่ฮะราดไปฉ่ำๆแบบนี้นะฮะตัวใหญ่ๆครับกินกับบุฟเฟ่ฮะ โดบคืนนี้ไม่ต้องนอน <laughs> อันนี้เราตักมาแค่3ตัวนะตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยอะเธอ
เธอตัวใหญ่มากกินคำเดียวคือเต็มปากเลยอ่ะ
นี่ฮะให้ดูกุ้งแม่น้ำอันนี้ผมไปช่วงชิงมาได้ <laughs> ให้พี่เขาผ่าหัวมาให้เลยนี่อยากผ่าหัวโชว์ฮะนี่ข้างในจะเป็นหัวกุ้งมันๆแบบนี้นะฮะย่างไปกับเตาร้อนๆฮะอันนี้คือ rare item เลยจริงๆนี่จะเป็นหมึกหอมนะฮะตัวใหญ่ๆลงไปแบบนี้ครับและที่นี่เขาจะเป็นเตาถ่านนะครับย่างมันจะผิดกันนะเตาถ่านกับเตาไฟฟ้า
ใช่เวลาย่างมันจะหอมไงเธอ
โอ้โหตัวไหนเธอ
โอ้นี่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 
โอ้โห
อันนี้พี่เขาแนะนำว่าถ้าเวลาน็อกปูให้จับอย่างนี้อย่าไปถือหูหิ้วเดี๋ยวมันหนีบ
อ๋อให้จับตรงตูดใช่ไหมไม่ให้จับตรง่หูเนาะเดี๋ยวมันหนีบเนาะนี่แล้วก็น็อกแบบนี้เลยฮะนี่ฮะปูเพิ่งน็อกมาสดๆน็อกลงไปเลยอุ้ยเดี๋ยวมันหนีเดี๋ยวมันหนีเธอมันยังดิ้นๆอยู่
ใช
นี่ฮะปูสดๆสดวันนี้ไม่มีอีกแล้วเนอะ <laughs> เอาจริง
แล้วชอบน้ำจิ้มของที่นี่เขามาพริกกับกระเทียมก็คือมาแบบจัดเต็มแบบนี้เลย
โอ้โหแล้วดูกุ้งดิตัวใหญ่กว่านิ้วเธออีกอะแกะแล้วอะ
ใช่
เนื้อกรุบๆเด้งๆเนาะเธอเนาะ
บางคือเอาจริงๆเมื่อกี้กินเนื้อกุ้งอย่างเดียวก็หวานแล้วนะ
ใช่จริงๆไม่ต้องกินน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วของสดๆอ่ะ
ใช่ นี่ดูปูไข่ทุกคน
นี่ฮะไข่คือไข่จริงๆแบบนี้นะครับอันนี้รวมอยู่ในบุฟเฟ่ทุกอย่างแล้วนะ
ใช่
อุ้ยกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะฮะนี่ ซัดเข้าไปเลยฮะ กรุบกรับ หมดเดี๋ยวไปน็อกใหม่
เธอเนื้อหวานมากหวานจริงๆ
จริงผมไม่คิดว่ามันจะรวมอยู่ในบุฟเฟ่นะปูไข่ขนาดเนี้ย <laughs> เขาคิดราคานี้ได้ไงไม่รู้ แต่ถ้าใครชอบกินเนื้อก็ต้องกินตัวผู้เนาะ
ใช่อันนี้เราเป็นเรื่องมาเป็นตัวเมียไง
ใช่
นี่เราจะบอกว่าลายอาหารของกินเล่นกับข้าวเขาคือเยอะมากนี่เป็นของทอดของกินเล่นมีไข่ปลาหมึกทอดด้วยเธอ
เป็นไข่ปลาหมึกทอดนะครับนี่จะเป็นน่าจะเป็นเกี๊ยวซ่านะครับแล้วก็ทอดมงทอดมันเนาะนี่มีซาลาเปาชีสลาวาด้วย
ใช่
<laughs> คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์อะ
ไปเดี๋ยวเปิดดูอีก
นี่ฮะอันนี้เป็นอะไรซาลา
ซาลาเปาขนมจีบอันนี้ก็จะเป็นไข่ตุ๋นแล้วก็ห่อหมกนะเขาจะอุ่นร้อนๆแบบนี้เลย
เปาขนมจีบนะฮะ ห่อหมกมาเหนือเหมือนขนมถ้วยเลยนะ
ใช
<laughs> นี่กระเพาะปลานี่น้องแจ่มให้ดู
่
นี่ครับอุ้ยร้อนร้อนจริง
นี่โหร้อนมาก
นี่ครับกระเพาะปลารวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะครับรายอาหารคืออีกเยอะเลยนะพี่ๆเขาตักกันอยู่แป๊บนึงนี่ฮะนี่จะเป็นคอหมูย่างนะครับโอ้ยมาร้อนๆแบบนี้เลย
เธอแล้ว
น่ากินมาก
อันนี้คือเป็นคอหมูแท้ด้วยนะสังเกตจากลายมันที่แทรกอย่างนี้
ใช่กลิ่นหอมมากทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทะเลถังเนาะหูยมาทั้งกุ้งทั้งปูทั้งหอยเดือดๆแบบนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นอะไรเธอ
ปูผัดผงกะหรี่
ปูผัดผงกะหรี่มาหอมๆนะฮะเป็นปูตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับผัดมา
ใช่
ข้นๆเลยเธอเป็นปูที่น็อกเมื่อกี้นี่แหละเนาะ
แล้วเขาใช้ ใช่เขาใช้ปูเนื้อด้วย
น้ำดื่มขนมหวานอะไรก็มีนะอันนี้เพิ่ม49 บาทเนาะใช่ไหม
ใช่เพิ่ม49 บาทคือตักได้ไม่อั้นเลยทั้งน้ำอัดลมน้ำชงอะไรตรงนี้ก็ตักได้หมดเลย
นี่ครับใครชอบกินเป็นข้าวเป็นเส้นนะครับจะมีเป็นสปาเกตตี้นะครับนี่แล้วก็ผัดทงผัดไทยนะฮะผัดผักแล้วก็ผัดข้าวผัดกุ้งเนาะ
ใช่นี่เขาผัดกุ้งเขาใส่กุ้งมาในข้าวแล้ว
นี่แบบนี้ฮะน่ากินมากนี่อันนี้จะเป็นโซนขนมนะครับผลไม้อะไรแบบนี้นะทุกคนแล้วก็จะมีซูชิเนาะนี่แบบนี้เลยตักได้เลยฮะนี่ฮะให้ดูทีเด็ดของที่นี่ครับจะเป็นโซนน้ำจิ้มนะฮะมีให้เลือกเยอะมากจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มหม่าล่าน้ำจิ้มซูกี้จิ้มแจ่วอะไรก็คือมีหมดเลยเนาะนี่ฮะอันนี้ผงหม่าล่าคือเป็นผงแบบนี้เลยนะเธอ คือปรุงได้เองเลยอ่ะ
ใช้เลือกได้ตามใจชอบเลย
เครื่องมือเขาก็มีให้หมดเลยนะเครื่องมือคีบตีตอกตัดอะไรทุกอย่างก็ไว้กินปูกินกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอาไว้ตีเธอ
นี่ฮะอันนี้จะเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับกินหัวแบบนี้เลยรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์อยู่แล้ว ตักกินไปเลยนี่ทั้งเนื้อทั้งหัว นี่ฮะมันๆข้นๆ
เธอดีงาม
นี่ฮะแล้วเนื้อเขาก็มีนะ นี่ย่างกันร้อนๆแบบนี้นะฮะ
อันนี้คือกินแบบไม่จิ้มหวานมาก
ใช่นี่ฮะอันนี้เป็นกั้งนะครับตัวใหญ่ๆสะใจแบบนี้รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วกินได้ กินไม่ต้องเบรกอะเอาตรงๆอะ
วันนี้จะกินให้ครีบออกเลยเธอ
นี่ฮะทั้งปูทั้งกั้งแบบนี้นะครับเต็มเตาแล้วเดี๋ยวเบรกก่อนเดี๋ยวเบรกก่อน อันนี้จะเป็นหมึกหอมนะฮะมาชิ้นใหญ่ๆย่างกันกรุบๆนะฮะโอ้โห ย่างแล้วกินเลย เนื้อเด้งๆเนาะแบบนี้
เธอเนื้อเด้งมาก
นี่เขาไม่ได้มีแค่หมึกหอมนะทุกคนเขาจะมีเป็นหมึกกล้วยด้วยนะฮะนี่เราตักมาแค่3ตัว3ตัวก็เยอะแล้ว ตัวใหญ่
เขาย่างหมึกอร่อยมาก
ได้เหรอ
เธอดูดิมันไม่เหนียวเลย
นี่ฮะจะเป็นหมึกเด้งๆแบบนี้นะครับนี่ฮะ ตัวใหญ่ๆสะใจ วันนี้โดบหอยจนแบบ หอยออกปีกปีกออกหอย
อันนี้จะเป็นกั้งกระดานนะทุกคน
นี่ฮะเนื้อฉ่ำๆแบบนี้นะฮะย่างร้อนๆฮะ อันนี้จะเป็นหอยเชลล์นะฮะนี่เอามาแค่นี้พออุ้ยตัวโอ้โหเป่งๆเลยเนาะเธอเนาะ
ใช
นี่ฮะอันนี้คือบุฟเฟ่ต์นะย้ำอีกทีนึงนะย้ำหลายรอบแล้วก็ของมันคุ้มจริงอะเด้อ
่ ใช่คือตักได้ไม่อั้นเลย
นี่เอาเนื้อหอยลงไปอาบน้ำแบบนี้เลยนะฮะ ฉ่ำๆฮะ กรุบกรับไอ้หอยแบบเนี้ยลงไปอาบน้ำแบบนี้เลยฮะนี่น้ำจิ้มเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะฮะสะใจโอ้โหดูควันยังขึ้นอยู่เลย เด้งไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรกระเพื่อม ใครอยากตามมานะครับร้านนี้เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผมแนะนำมาช่วงเย็นๆนะจะมีที่จอดรถอยู่ด้านข้างร้านแบบนี้นะฮะทุกคน
ไปเดี๋ยวให้พี่แชร์มากินบ้างทุกคนวันนี้นางไม่อยากออกกล้องถ้าใครอยากตามมาร้านเขาเปิดแต่5 โมงถึง5 ทุ่มเลยนะแนะนำว่าจองมาก่อนเพราะคนเขาเยอะจริง
คนเยอะจริงอันนี้ไม่อยากแพนกล้องไหมเดี๋ยวติดคนอื่น
ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์นะตอนนี้ขอไปกินกุ้งอีกก่อนดู
โอ้เป็นบ่อแบบนี้เลยโอ้ยตักอีกตักอีก